สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เข้ามาในหมู่บ้านค่ะ สิเข้าไปได้บ่นี่ จอดทิ้งไว้นี่บ่เฮา มีหม่องจอดบ่น้อ ยังบ่ถึงปากทางเข้าวัดได้มองเห็นพุ่น สิจอดนี่ จอดหม่องขายอันนี้นี่นี่ เออ ให้เพิ่นไปก่อน รถข้างหลังยังบ่มาดอก จอดเข้าไปอีก ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันกับเฮาไปค่ะ ท่านผู้ชม นี่ทางเข้านะนี่ทางเข้าด้านหลังค่ะท่านผู้ชม โอ้รถแน่นค่ะ มาเบิ่งด้านหลังที่เจ๊แดงมาเมื่อกี้นี่ค่ะนู่นจะถึงทุ่งนาละรถนะหลายคัก ทางเข้าวัดค่ะท่านผู้ชม ตรงนี้เพิ่นถมที่ได้เป็นที่จอดรถเนาะจอดแต่ทางนอกแล้วนี่บ่มีหม่องจอด นั่นนี่ก็เต็มเนาะ
แต่ว่าเพิ่นทันได้บุกเบิกให้มัน
อ๋อ
สถานที่
เนาะคนมาหลายทางนอกก็เต็มเบิดแล้วมั้ง เจ๊แดงมาถึง7:30ค่ะท่านผู้ชม ณ ตอนนี้ก็ประมาณ2 โมงนะคะ เขาเจ้าลุ่มหยังน้ออยู่พุ่นเนาะเขาเจ้าลุ่มหยังพ่อเขาเจ้าสิแห่บ่อ๋อปู่บ่นั่งอยู่นั่นเทิงรถ เสื้อลายขาว แห่ปู่ว่าซั่นท่านผู้ชม เพิ่นติดป้ายว่าห้ามถ่าย เจ๊แดงก็เห็นคนถ่ายอยู่ได้ล่ะค่ะเห็นไงสินเฮฮามั่งดิเสียลายเพิ่นกำลังแห่ปู่ค่ะท่านผู้ชม เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันค่ะ
มาพาก็จะต่ำเนี่ย
ไปลัดทางเฮาโอ้อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ ลัดทางผีค่ะท่านผู้ชมเฮาคนมาเต็มเลยค่ะท่านผู้ชมบ่มีทางเข้าแล้วค่ะ คนมาแน่นเลย คนแน่นไปเบิดค่ะท่านผู้ชม มาสิซุ่มให้ท่านผู้ชมเบิ่งไกลๆ หุ่นปู่องค์ใหม่บ่ฮะ องค์ที่สามนี่เนาะ
ปู่อันที่เพิ่นอันนั่นนี่
ปู่ใด ปู่ชีปะขาวองค์ที่สามบ่
ผู้ตั้งบ้าน
โอ้ ปู่ตั้งบ้าน ปู่ที่ก่อตั้งบ้านบ่คะ
แม่น
อ๋อ ปู่ที่ก่อตั้งบ้าน สวัสดีค่ะ ปู่ใดนะ
ครับ
ปู่หยัง
ปู่จูม เพิ่นเป็นผู้ก่อตั้งบ้านจูมศรี
บ่
คนแรกนะครับนี่
อ๋อ
จังว่าได้ใส่ชื่อว่าบ้านจูมศรี แล้วก็วัดจูมศรีพัฒนาราม
อ๋อ
นะครับ
ปู่จุ่มเนาะ ปู่จุ่มศรี
ครับ นำรูปเหมือนเพิ่นมา
ผู้ก่อตั้งบ้านค่ะท่านผู้ชม
ประมาณที่เฮ็ดสร้างรูปเหมือนเพิ่นนี่
ผู้ใด
25,000 บาท
ผู้ใดสร้างมาถวาย
ลูกหลานของปู่จุ่มนะครับ
อ๋อ ลูกหลานไทบ้านนี่ล่ะแม่นบ่
ครับ
ค่ะ ปู่จุ่มศรี
งบประมาณ 25,000 บาท
25,000 บาท รูปหุ่นขี้ผึ้งบ่ หุ่นขี้ผึ้งหรือหุ่นธรรมดา
ผมก็บ่ได้รายละเอียดตรงนี้ผมบ่รู้นะครับ รู้แต่ว่ารายละเอียดตรงว่าลูกหลานไทบ้านแดง
ปั้นหุ่น
ปั้นหุ่นมานะครับ เพิ่นเป็นผู้ก่อตั้งบ้านจูมศรี คนแรกที่มาอยู่บ้านจูมศรี
อ๋อ เพิ่นเลยสิเอามาประดิษฐานไว้นี่
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมเบิ่งบรรยากาศนำกัน
ครับ มาแต่ไส
จักมาแต่ไส
ตามเจ้าเยอะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชม คนก็มามากหน้าหลายตา เบิ่ง เพิ่นสิปล่อยจักโมงละเลข
สวัสดีค่ะเจ๊
เอ้ย อยู่เฮียงกันก็ ปู่เพิ่นให้ถ่ายอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ปู่เพิ่นอนุญาตอยู่เนาะ
แต่ไทบ้านบ่ให้ถ่าย
ชาวบ้านก็ยัง
โซเชียลเด้อ
เพิ่นแฮ่งอยากสร้างวัดนำกัน เออ เออ ให้ซื้อออกไปหลายๆ
แม่น คนถืกหลายๆ เพิ่นอยากสร้าง เพิ่นอยาก
แม่น ตามวัตถุประสงค์เพิ่นเนาะ เพิ่นอยากสร้างโน่นนี่ใส่บ้าน
คนคิงลุก
เออ คนคิงลุกกัน สาธุค่ะปู่ ขออนุญาตเด้อ
เพิ่นก็ยังว่าบ่ให้ตั๋ว บ่ให้ผิด บ่ให้บาป
ครับ เบิดทุกท่าน หรือว่าปู่ชีปะขาว ปู่ทองมาของเฮามื้อนี้ก็เป็น หรือว่าบายศรีสู่ขวัญให้คุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่น
บายศรีสู่ขวัญให้ปู่จุ่มค่ะ ปู่จุ่มศรี ผู้ก่อตั้งบ้านเนาะ
พี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะครับเด้อ
คนหลายเนืองแน่นอีหลีค่ะท่านผู้ชม นักข่าวมาจากช่อง 1 2 3 4 5 6 7 ที่เห็นเดี๋ยวนี้ สาธุค่ะท่านผู้ชม ไหว้นำเพิ่นก่อนเด้อ ไปจักเหรียญค่ะ บูชาจักเหรียญ
ได้ไปเลยครับ
เจ็ดค่ะ
อ๋อ เหรียญ เจ็ดเหรียญ พร้อมแล้วครับ
โอ้
ว่าครับ แต่ก่อน เจ็ดเหรียญนะ กับมีแต่เฮาลง
พอดีแขนข้อเลยเนาะ
ไว้ ท่านใดพร้อม
แขนข้อได้
มาเลยนะครับ ได้มารับเหรียญ เฮาก็ทยอยรับไป
เหรียญมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เหรียญปู่ชีปะขาวมาแล้วค่ะ เนี่ย
เทวดาฟ้า
นี่ นี่ค่ะเหรียญ อยู่ตรงนั้นแม่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเจ๊แดงก็จะได้นำออกไปจำหน่ายให้ท่านผู้ชม ท่านที่จองไว้เจ๊แดงก็จะได้แพ็คส่งให้เลยนะคะ ท่านที่จองไว้แพ็คส่งภายใน 2-3 วันนี้ค่ะ นะคะ ค่ะ เหรียญปู่ชีปะขาว ใครสนใจจองผ่านเจ๊แดงได้นะคะ ที่เบอร์ 0652723954 ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงจองไว้แล้ว 300 เหรียญนะคะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ยอดจองจะ 200 เหรียญแล้วนะคะ เจ๊แดงเป็นตัวแทนให้ท่านผู้ชมผู้อยู่ทางไกลด้วยค่ะ คนอยู่ทางใกล้ก็มารับเองค่ะท่านผู้ชม คนอยู่ทางใกล้มารับเอง โอ้ มื้อนี้เทิงฝนตก แตกแซวๆ อยู่ค่ะท่านผู้ชม เหรียญปู่ชีปะขาวตัวแทนของท่านค่ะท่านผู้ชม เนาะ เอาไปใส่กรอบเล็กๆ ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย เล็กๆ นะคะ
สิ่งใดดีนะครับ มาทำบุญเพื่อให้เกิดสิริมงคล
ประมาณนี้ค่ะ แขนข้อพอดีเลย สวยงามค่ะท่านผู้ชม
ครอบครัว
สวยงาม
นะครับ มีความรัก
ใกล้ไรค่ะ
ความสมานสามัคคี
ฝนตกลงมาค่ะ
นะ ก็บ่ยิ่งใหญ่เนาะครับ ทำบุญนะครับ การทำบุญ
แตกแซวๆ อีกหน้อยก็ได้ตัวเลขกันค่ะท่านผู้ชม
นะครับ
เดี๋ยวคณะกรรมการเพิ่นจะส่งสิให้ตัวเลข คนหลายค่ะท่านผู้ชม ฝนตก คนหลายค่ะ นึกว่าสิบ่มีคน
ท่านใดจะบูชาเหรียญนะครับเด้อ 399 ครับ เหรียญมาแล้ว บูชาแล้ว แล้วเขาก็ได้เลย หรือท่านใดอยากใส่กรอบ 50 บาทครับ ก็อยู่ฝั่งขวามือ เพิ่น
คนที่จะจองก็จองกับเจ๊แดงได้เด้อค่ะเด้อ เอาออกจำหน่ายให้สำหรับท่านที่อยู่ทางไกล คนที่อยู่ทางไกลมาเอาวัดก็ได้ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ใครมาไม่ได้ก็สั่งจองผ่านเจ๊แดง ตอนนี้ยอดสั่งจองหลายค่ะ
ครับ เชิญครับ ครับ
สาธุ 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 สั่งจองได้ที่ 085 065 อ้าว เห็นคนถ่ายรูปก็เลยเว้าผิดค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามทุกๆ คนนะคะ ให้กำลังใจเจ๊แดง 0652723954
ท่านใด
สั่งจองเหรียญกับเจ๊แดง
ครับ 399 บาทครับ
ถ้าอยู่วัด 399 ค่ะ มารับด้วยตนเองก็ได้
มารับเด้อครับเด้อครับ พร้อม หรือผู้ใดจ่ายเงินแล้วก็มาบอกเพิ่นมาจ่ายแล้ว หรือท่านใดบ่ทันจ่าย พร้อมที่สิจ่ายก็มา
เจ๊แดงก็เอาค่าแพ็ค ค่ากล่อง ค่าพนักงานเฮาห่อค่ะท่านผู้ชม แค่นั้นนะคะ ไม่ได้อะไรมากมาย ไม่ได้เลยเลย ค่ากล่อง ค่าแพ็ค ค่าโฟม ค่าจัดส่ง ค่าน้ำมันรถมาเอา ค่าน้ำมันรถไปส่ง ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เนาะ ธรรมดา ค่าเมื่อยพนักงาน ค่าเมื่อยเจ๊แดงเนาะค่ะ นิดหน่อย นิดหน่อย รอแต่เลขเพิ่นสิมาค่ะ คันเลขเพิ่นมาก็แตกวื่นหนีแล้วละมั้งเนาะ ค่ะ เพิ่นน่ะหลายคัก
เข้าไปทำพิธีนะครับ
ภาพบรรยากาศเพิ่นรุมเอาหวยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นรุมเอาหวย เพิ่นน่ะ เบิ่งค่ะท่านผู้ชม เพิ่นคนเอาหวยค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชม 672 ค่ะท่านผู้ชม 672 กับหยัง 672 กับหยัง
672 ล่าง 56
ล่าง 56 672 ล่าง 56 ค่ะท่านผู้ชม 672 ล่าง 56 หันมาทางนี้แน่ จังสั่นใกล้ๆ ค่ะท่านผู้ชม 672 ล่าง 56 672 ค่ะท่านผู้ชม 672 672 ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีและถูกหวยรวยๆ ไปกับเจ๊แดง รวยๆ ไปกับบ้านจุมศรีของปู่ชีปะขาวเฮาเนาะค่ะเนาะ รวยๆ ปวดแขนปวดแขน ไปละ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไปละ บ๊ายบาย โชคดีค่ะทุกคน